สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้รีวิวกันเยอะๆเลยใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็สิ่งที่ลูกค้า อยากจะให้รีวิวคือ ผลิตภัณฑ์ที่จะนำไปใช้ในเทศกาลปีใหม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ขอแนะนำ นี่ครับ เขาเรียกว่าตะกร้าอเนกประสงค์สวยงามมากนะครับ ทายซิว่าทำจากอะไรนะครับ ไม่แค่สวยงามนะครับ ยังแข็งแรงมากอีกด้วยนะครับ แข็งแรงมากอีกด้วยนะครับ แข็งแรงทนทาน นะครับแข็งแรงทนทานดูนะครับหูจับ ครับ สวยนะครับลายเป็นไงครับ รายละเอียดยิบนะครับ สวยงาม ถ้าลูกค้าจะทายคงทายไม่ถูกนะครับเพราะลูกค้าน่าจะทายจากว่าทำจาก ไม้ไผ่นะครับ แต่จริงๆทำจาก ทางมะพร้าวนะครับผมนี่คือทำจากทางมะพร้าว จะแข็งแรงมากนะครับเอาไปใส่ของขวัญปีใหม่ นะครับปีใหม่ ให้ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่คุณรัก มันจะมีคุณค่ามากเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ใส่ผลไม้ก็สวยนะครับ ใส่แบรนด์ใส่อะไรต่างๆ เทศกาลปีใหม่ ดีมากขนาดนะครับ วัดให้ดูนะครับผม ด้านกว้างอยู่ที่8นิ้วนะครับผมความกว้าง8นิ้ว ครับผมยาว อยู่ที่10นิ้ว10นิ้วนะครับผม10นิ้วครับผม สูงทั้งหมดปึ๊บ รวมหูเลยแล้วกันนะครับรวมหูจับ อยู่ที่13นิ้วฮะ13นิ้วก็ฟุตกับอีก1นิ้ว ก็ถามว่า เนี่ยถือก็ประมาณนี้ครับนะถือก็ประมาณนี้ผู้หญิงน่ารักน่ารักถือครับ เด็กก็ถือได้กำลังดี สาวๆก็ถือได้ครับ วัยรุ่นได้หมดครับ เข้ากันหมด เพราะว่าเป็นของที่สวยอยู่แล้ว เหมาะกับคน สวยๆน่ารักน่ารักนะครับผม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับลุงทูนครับ ราคาบอกเลยไหมบอกเลยกันก็ได้แล้วก็ขึ้นไว้ข้างบนด้วยนะครับราคาจะขึ้นไว้ข้างบน อันนี้นะครับราคาพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศอยู่ที่ ด้าน250 บาท210 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจทักมานะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนลุงทูนไปเยอะแยะแล้วหลายๆรายการขอบคุณจากใจจริงนะครับผมที่อุดหนุนลุงทูนแล้วไว้วางใจนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม